หันหันหัน อีกตัวหนึ่ง เดินไปถึงนู่นเลย สัก5 โล เห็นยังทำไมไม่เอาละทิศ ไม่เห็นเนี่ย โอ้อึ่งเผาบนทางรถไฟ เอออันนี้เผาอันนี้เผาอันนี้เผาโอ้โหแจ๋วเออแจ๋วหยิบปั๊บ นี่คือการจับอึ่งบนทางรถไฟแกเอ้ย ไปลุยป่าก็ไม่ได้อึ่งแกเอ้ยได้อึ่งบนทางรถไฟแกเอ้ยดูเถอะมันติดไปไม่ได้ เราดูเด้อ โอ้ยสองตัวแกเอ้ยสองตัวน่ะ อุ้ยอึ่งไข่ด้วยนะน่ะโอ้ข้างลายข้างลายเอ้ยนู่นนู่นอีกตัวนึงอยู่นู่น หายไปไหนละ จับก่อน นี่ดูเลยยู <laughs> ไปไหนไม่ได้เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย โอ้ โอ้เอ้ยดีดีมันไปไม่ได้เผาเผาเผา โอ้ โหไปไม่ได้เอ้ยจับอึ่งบนทางรถไฟเด็กเอ้ยดีเด้อโอ้ย ไข่ไข่เน้นๆไข่เน้นๆ จัดโอ้เซียนแม็กเจอกบบนทางรถไฟก็เอ้ยบนเจอกบเจอกบเอาลุยลุยลุย ตัวใหญ่ไหม ว้าวสุดยอด เอาท่าไหนดีวะ สวิงกูอยู่ข้างหลังก็มีในกระเป๋าเนี่ย อะไร ฮะ
เอาเลยเอา
ไปเถอะ
เอาน้ำ
เนี่ย
เอาไป
เอาถือ อ่ะ โอ้
ครบ
เอาท่าไหนดี ของแท้วะโอ้ โอ้ยเอ้ยดูตัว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  โอ้โห
ถือ
กบบนทางรถไฟ
เฮ้ยเอาดีๆดูปาก
โอ้กลับบ้านได้
แล้วมัน มีแปลกๆเลย
ไปครับเซียนแม็กพาเราเดินต่อครับโอ้โหแน่นอนเว้ยตาดีว่ะ
นี่เรียกกระถินบอนไซกู
ไหนกระถินบอนไซเดี๋ยวมาขุดเอาอุ้ย
มึงดูต้นมันแบบ
อุ้ย อันนี้ชอบของป่าจะเอาไปปลูกบ้านนี้กระถินบอนไซ
มึงดูนะ แหว่งออกไปอย่างสวยเลยนะเว้ยเอาไปใส่กระถางโถนะเห็นไหม
เออว่ะ สวยสวย พรุ่งนี้ค่อยมาจัดเนี่ย สวยจริงอ่ะกระถินบอนไซ เดินต่อเดินต่ออีกจัก5 กิโลไหมเซียนแม็ก
โอ้กูเจอตัวนี้
โอ้ยกบประสันว่า เออ
ตอนมันหนีบมันคิดว่ามันจะตัวใหญ่ปะนี่ใช่ไหม
อือ
พอเจ้าเราเต็มมือเลย
ปอจับเต็มมืออัญะเลยวะ โอ้แน่นอน ตาดีเถอะวะ
แหมมีรักยางรถกูดักหนาวแล้ว
<laughs> ใครวะ ใครวะ เจออึ่งอีกแล้ว เจออึ่งอีกแล้ว นู่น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  มันไปไม่ได้ มันติดรางรถไฟแกเอ้ย นู่นน่ะ อึ่ง ไข่ไม่รู้ตัวนี้ อึ่งคางลายวะนี่ คางลายแกเอ้ย คางลายนี่ โอ้ย อึ่งน้อย ตัวนี้ตัวน้อย ตัวนี้ตัวน้อย อู้ ไฟสองคนอยู่ข้างหน้า สองคนอยู่ข้างหน้า อันนี้อะไร โอ้ อันนี้เขียด โอ้ เขียด เขียด เขียดไปละ โอ้ย นี่บอนไซอะไรอยู่ บอนไซชิงโค บอนไซชิงโค ไหนดูเซียนพี่ ไหนของพี่ได้ อ๋อ อะไรบ้างเนี่ย
ปลาดุกสาม
อ๋อ
กบหนึ่ง
โอ้ กบพร้อม
ปลาหมอหนึ่ง
ไหนไหน เอาอันนี้อ้าออกได้ไหม เออ ดูผลงาน เมนูเด็ดใช่ไหมเนี่ยพวกนี้
ยังไม่รู้
ว้าว สุดยอด ปลาดุกพร้อม กบ โอ้ แน่นอน อันนี้สูตรอะไรครับเนี่ย จับอะไรเนี่ย
จับเขียด จับเขียด
สูตรจับเขียดนะแม็ก
อันนั้นในถุงน่ะอะไรนะ
กบปลามีครบอ่ะ ครบชุดอ่ะ ว้าว เป็นไงอ่ะ ฝีมือไหมอ่ะ
แน่นอน แน่นอน
โม ไม่ได้ <laughs> นี่ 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 โอ้ ผมยังทำไม่เป็นเลยเนี่ย โอ้ แน่นอน แน่นอน
ยอดแล้วเนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องไปก้มเลย